ปปช.จันทบุรีลงพื้นที่ป้องกันการทุจริตเชิงรุกกรณีการบุกรุกป่าตกพรมโดยย้ำการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะหากมีพฤติกรรมปล่อยปละละเลยจะดำเนินการสอบสวนและลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนายชัยวัฒน์ภูนิลมัยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดระยองรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจันทบุรีได้เชิญพันตำรวจเอกวินยูแจ่มใสผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรตกพรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจันทบุรีหน่วยป้องกันรักษาป่าที่จบห้าทับไซและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรายงานผลการตรวจยึดพื้นที่การบุกรุกป่าในพื้นที่หมู่สองตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ซึ่งจากการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ที่ทำการตรวจยึดเกี่ยวกับคดีป่าไม้ในขณะนี้มีที่เป็นคดีแล้วทั้งหมดสามสิบสองคดีส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่บ่อเวนพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและมีพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรออกมาจากป่าสงวนแห่งชาติป่าตกพรมเพื่อออกมาเป็นคทช.แจกจ่ายให้ประชาชนได้ทำกินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ไร่ ส่วนในเรื่องคดีหรือความคืบหน้าหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ดำเนินการในแต่ละส่วนไปเรียบร้อยแล้ว โดยนายชัยวัฒน์ ได้เปิดเผยว่าการลงพื้นที่มาในครั้งนี้เนื่องจากกรณีการบุกรุกพื้นที่เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจแม้ว่าสำนักงานปปช.ไม่มีอำนาจโดยตรงในการดำเนินการเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่แต่ภารกิจหลักของปปช.คือมุ่งเน้นไปที่การป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสำนักงานปปช.จังหวัดจันทบุรีจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยหากพบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐมีพฤติกรรมปล่อยปละละเลยหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจันทบุรีจะดำเนินการตรวจสอบและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเป็นธรรมและหากยังพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่เกิดขึ้นอีกจะยังคงยึดหลักการกำกับดูแลเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นสำคัญหากพบการละเลยหน้าที่หรือการทุจริตที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการสอบสวนและลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
ของปปชเองครับก็อยากจะเน้นย้ำนะครับเกี่ยวกับว่าทางผมเองก็ครับก็จะมีการเฝ้าระวังกำกับติดตามนะครับเพื่อป้องกันป้องปรามนะครับไม่ให้เกิด ปัญหาของการเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยนะครับหรือละเว้นไม่ดำเนินการ ใดๆกับผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็เป็นการสร้างมาตรการเฝ้าระวังนะครับโดยกำหนดอาจจะมีการกำหนดประชุมมาตรการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะมีการปรึกษาหารือและกำหนดมาตรการแผนงานกันอย่างไรไม่ให้มีการบุกรุกหรือเหตุหรือให้มีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกคือทางปปชเองเน้นครับสิ่งแรกที่อยากจะให้ทำก็คือความตระหนักรู้นะครับความตระหนักความใส่ใจในอำนาจหน้าที่ของตนในหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับอยากให้นะครับมีความใส่ใจตื่นตัวตื่นตระหนักนะครับว่าตัวเองต้องมีอำนาจหน้าที่อย่างไรที่จะช่วยกันนะครับปกปักรักษาป่าสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะ ประชาสัมพันธ์ก็คือการช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อรักษาปกป้องนะครับพื้นพื้นที่ป่านะครับไม่ให้มีการบุกรุกลุกล้ำ